สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองทั่วประเทศนะ วันนี้เราอยู่กับค่าย Honda เป็นตัว CBR 650R ปี 2020 นะครับผมรถแค่ 4 ปีนะ สีแดงเดิมโรงงานนะครับผมคันนี้สวยๆเดี๋ยวพาชมของแต่งรอบคันกัน ไล่มาครับอย่างแรกครับผมท่อแต่ง JP Racing นะ เดิน 3 นิ้ว สวยๆครับ มีกันล้มกลางมาให้เรียบร้อยนะไล่มาครับผมมีชิวหน้าแต่งนะครับผมตรงรุ่นนะมีกาดหม้อน้ำแต่งมาให้เรียบร้อยครับไม่ต้องไปติดเพิ่มนะตัวกระจกแล้วก็มีมาให้ครับผมสีดำสวยๆเลย ตัดกับสีแดง คันนี้ก็มีกันล้มเหมือนกันนะครับผม สภาพโซ่ยางเอี่ยมๆนะครับสเตอร์ใช้ได้อีกยาวนะมาคันนี้ มีไฟ สวยๆนะครับผม ท้ายสั้นสามารถพับได้นะ พับได้นะครับผมเป็นแม่เหล็กนะ แต่ติดนะครับผมเลขไมล์24,000นะครับผม มาตามได้ฟัง ตามติดง่ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบาร์เบอร์ได้ฟังนะครับผม ท่านใดมองหา Honda CBR 650อยู่นะครับผมมาคันนี้เลยครับสีแดงเดิมโรงงานนะครับผมไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะร้านเรามีรับประกันเครื่องยนต์ให้ทุกคันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ